เมื่อไหร่ก็ตามที่เลขสี่เข้ามาเนี่ยต้องเริ่มระมัดระวังแล้วต้องเลือกอาหารให้ดี
มาแล้วมาแล้วน่าทานจังเลย ของดีของสดละลานตาไปหมด แม่ผมต้องสุขภาพดีแน่นอน ถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่ผิดแปลว่ามีผลเสียกับสุขภาพอย่างแน่นอน
โอ้โหเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้โหน่ากลัวขึ้นมาเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับนี่เจอกับผมโบธนากรชินกูลนะครับเรามาเจอกันกับรายการใหม่แกะกล่องเลยเป็นรายการดีๆเพื่อสุขภาพนะครับกับสุขภาพดีกับ Lotus by หมอท็อปนั่นเองนะครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะว่ารายการสุขภาพจะมาเจอกับผมมันเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับจะเป็นรายการที่พูดคุยเรื่องสุขภาพนี่แหละและวิธีการดูแลตัวเองนะครับในการดูแลสุขภาพซึ่งผมไม่ได้มาคนเดียวผมมาคนเดียวใครจะเชื่อล่ะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมากับกูรูคนที่มีความรู้ในการดูแลสุขภาพนะครับข้างๆผมเองครับตอนนี้เรานั่งอยู่กับหมอท็อปครับสวัสดีครับพี่หมอท็อปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับจากช่อง Doctor Top Channel ครับ
วันนี้ดีใจมากๆครับมาเจอกับพี่หมอท็อปนะครับจะได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มันดีขึ้นและช่วงนี้เนี่ยใกล้วันแม่แล้วด้วยครับก็เลยอยากจะให้พี่หมอท็อปเนี่ยแนะนำวิธีการดูแลคุณแม่หน่อยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะรู้ว่าวัยอย่างคุณแม่เนี่ยต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในเรื่องของร่างกายอะครับ
จริงๆเนี่ยเวลาเราพูดถึงคุณแม่เนี่ยไม่ใช่ว่าอายุเยอะอย่างเดียวนะแต่อายุที่แบบต้องเริ่มดูแลจริงๆเนี่ยนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เลขสี่เข้ามาเนี่ยต้องเริ่มระมัดระวังแล้วเพราะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นระบบเผาผลาญมันจะเริ่มถดถอยลง
ครับ ครับ
เพราะนั้นต้องเลือกอาหารให้ดีเพราะอาหารที่ดีเนี่ยจะซ่อมแซมพวกนี้ได้หมดเลยนะ
ครับผม
โดยที่แทบจะไม่ต้องทานอาหารเสริมหรือยาเลย
โอ้เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้ในทางตรงข้ามถ้าเราเลือกวัตถุดิบที่ผิดแปลว่ามีผลเสียกับสุขภาพอย่างแน่นอน
โอ้โหเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้โหน่ากลัวขึ้นมาเลยนะครับทีนี้ต้องมีอะไรที่เราต้องระวังบ้างสำหรับการที่เราจะเลือกวัตถุดิบหรือว่าเลือกอาหารเนี่ยให้กับคุณแม่ของเราครับหรือว่าผู้หญิงในวัยคุณแม่เนี่ยคุณหมอ
อันดับแรกถ้าเกิดเราคิดอะไรไม่ออก
ครับ
ให้เลือกอาหารธรรมชาติหมูเห็ดเป็ดไก่หน้าตามองออกถ้าสมมุติว่าผู้ใหญ่อายุเยอะๆมองไม่ออกว่านี่คืออะไรอย่างเช่นแบบขนมกรุบกรอบที่อยู่ในถุงเอ้ยเขาทำมาจากอะไรนะไอ้แบบนี้ก็ทานให้น้อยเป็นต้น
ครับ ครับ และด้วยวัยของคุณแม่อย่างนี้เนี่ยเขามีโรคอะไรที่เป็นโรคที่แบบอันตรายที่เราจะต้อง concern หรือว่าต้องกังวลเป็นพิเศษไหมครับ
โอ้โหโรคแบบเด็ดๆเลยนะอันดับแรกเลยเรื่องความดันสูง
อ่าอันนี้คุณแม่ผมตรงเลยครับ
เยอะมากแล้วความดันสูงน่ากลัวเนาะเพราะว่าความดันสูงก็จะนำไปสู่โรคเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดสมองคือจริงๆความดันสูงเนี่ยนะคนความดันสูงเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะว่าความดันสูงจนกว่าจะไปวัดไปวัดดูว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเท่าไหร่อ่าเพราะนั้นเนี่ยมีหลายคนเลยความดันสูงไม่รู้ตัว
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตก
เปาะไปเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
หลังๆไม่ใช่คนสูงอายุด้วยนะคนวัยอย่างผมเนี่ยก็เริ่มเป็นกันเยอะแล้วนะพี่หมอ
มี คือเวลาเราพูดถึงความดันเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างที่เราต้องระวังหนึ่งก็คือความเค็มอันนี้ตรงไปตรงมาสอง อันเนี้ยคนไม่ค่อยรู้คือความหวาน
ด้วยเหรอครับ
ด้วยฮะเพราะความหวานมากๆเนี่ยแล้วกินต่อเนื่องนานๆมันทำให้หลอดเลือดอักเสบครับพอหลอดเลือดอักเสบปุ๊บความดันเราจะขึ้น
อ๋อ
แล้วยิ่งเราทานเกลือเข้าไปอีกปี๊ดเลย
โอ้โห
ปี๊ดเลยเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่แนะนำเลยอันดับแรกคืออะไรที่กินแล้วหวานพยายามลดลงก่อน
ครับ
อ่ายิ่งน้ำอะไรหวานๆเนี่ยลดได้ลดงดได้งด
อืม
เนาะคราวนี้ต่อไปเรื่องความเค็ม
ครับ
ก็เรื่องเกลือเรื่องเครื่องปรุง
ครับผม
นะครับเกลือเนี่ยถ้าเกิดเป็นเกลือป่นสีขาวๆเนี่ยพวกนี้โซเดียมสูงวันหนึ่งไม่ควรเกินหนึ่งช้อนชาแต่ว่าถ้าเป็นเกลือชมพูเนี่ยเอยตัวนี้มันมีสารต่างๆหลายอย่างแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอันนี้เสริมได้
อืม ครับ อันนี้ได้อยู่
ได้บ้างอ่าแต่ก็ไม่ใช่บางคนบอกโอ้กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าให้เลือกผมเลือกเกลือชมพูมากกว่าเกลือขาวเกลือป่น
โอ้ไม่เคยรู้เลยนะฮะว่าว่า
อ่า
ว่าความหวานก็ทำให้มีผลกับความดันเหมือนกัน
มีมีแล้วเยอะด้วย
โอเคครับ
แล้วก็เรื่องพวกซอสปรุงรสต่างๆพวกนี้เนี่ยบางทีเราซอสปรุงรสหวานใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆโซเดียมเพียบเพราะนั้นเราต้องดูว่าซอสตัวนี้เขาลดโซเดียมหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ทำออกมาขายเยอะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วซอสหอยนางรมก็มี
ครับ อืม เห็นมีหลายแบรนด์เหมือนกัน
ลดโซเดียมหมด
ครับผมอันนี้เป็นเรื่องของความดันนะคนที่มีโรคความดันต้องเลี่ยงอาหารเหล่านี้
ใช่ ใช่
และมีโรคอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจและเราต้องระวังเป็นพิเศษครับ
เบาหวานครับ
อ่าเรื่องของหวาน
เบาหวานนี่จี๊ดเลย
มีอะไรที่ต้องเลี่ยงบ้าง
เบาหวานเนี่ยตรงไปตรงมา
ครับผม
คือเรื่องของน้ำตาลเพราะนั้นเวลาเรากินอะไรหวานๆเนี่ยเราต้องระมัดระวังโดยเฉพาะน้ำหวานๆสมมติน้ำหวานแก้วนึงเนี่ยนะสามร้อยกิโลแคลอรี่เรากินสามแก้วยังไม่อิ่มเลยใช่ไหม
จริงครับ
แต่ถ้าเกิดเรากินปลาแซลมอนน่ะปลาแซลมอนที่มันดีต่อสุขภาพอ่ะชิ้นหนึ่งสามร้อยกิโลแคลอรี่เรากินสามชิ้นเนี่ยจุกไปถึงเย็นเลย
ฮะ ถูกครับ
แต่น้ำหวานสามแก้วขอแก้วที่สี่ยังได้เลย
จริงมันทานเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะ
อ่า แล้วร่างกายไม่ happy ร่างกายอักเสบเบาหวานก็ขึ้นเพราะนั้นต้องระวังถ้าให้ดีคืองดหวานไปเลย
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ายังติดหวานอยู่พวกสารทดแทนความหวานก็ได้ไม่ว่าจะเป็นหล่อฮังก้วยสตีเวีย
ครับ
ก็คือหญ้าหวานเนี่ย
ครับ
เราเติมเติมเข้าไปได้ก็คือเอามาทดแทนหน่อย
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งอันเนี่ยที่พลาดกันเยอะเลยผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็คือเรื่องพวกแป้งต่างๆแป้งเนี่ยที่คนไทยทานกันเยอะที่สุดคือข้าวถูกต้องไหม
ครับ อืมทำไมฮะ ครับ
แล้วข้าวขาวข้าวหอมมะลิอร่อยไหม
อร่อยมากผมทานแต่ข้าวขาวเลย
โอ้ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลหมด
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเร็วมาก
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เวลาเรากินข้าวเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลมันไม่พุ่งไม่กระฉูด
อืม ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เบาหวานจะไม่ค่อยดีเบาหวานจะแย่ลงเพราะนั้นเราต้องเลือกข้าวที่มันมีกากใยอ่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ่า
ข้าวกล้องพวกนี้ดัชนีน้ำตาลเนี่ยเขาเรียก
ครับ
glycemic index พวกนี้มันจะไม่กระชาก
อืม
แล้วอาการเบาหวานหรือโรคเบาหวานเนี่ยมันก็จะไม่รุนแรงสามารถควบคุมได้
โหผมไม่เคยนึกถึงแบบนี้มาก่อนเลยนะพี่หมอนะเพราะว่ารู้สึกว่าบางทีในมื้อเนี่ยเราก็ดูแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรหวานเลยอะแต่ทำไมบางคนรู้สึกว่าทานแบบนี้เป็นประจำแต่
อ่า ใช่
ค่าน้ำตาลขึ้น
ไม่ทานหวานเลยแต่แต่ทานข้าวมื้อละสามจาน
ใช่ ผมเป็นแบบนี้เลยพี่หมอ เพราะผมเป็นคนเนี่ยทานกับอย่างเดียวไม่เป็นเนี่ยผมต้องทุกอย่างต้องกินทานกับข้าวด้วย
อ่า
แล้วเปลี่ยนพฤติกรรมได้ก็คือเลือกข้าวที่เป็นข้าวกล้อง หรือว่าไรซ์เบอร์รี่
ใช่ ได้แต่ต้องบอกงี้ครับเวลาเราไปพูดว่าข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะทำให้เบาหวานดีขึ้นก็เลยไปกินเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่หมายความว่าเราก็กินปริมาณที่มันไม่เยอะจนเกินไปเพราะสุดท้ายมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหมด
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามันไม่ทำให้น้ำตาลกระชากเพราะฉะนั้นเราก็
อืม
กินแทนข้าวขาวก็ดีแนะนำอย่างนี้
ครับ โอเค แล้วถ้าเรากังวลเรื่องของความหวานอย่างเงี้ย ในการเลือกซื้อผลไม้ล่ะพี่หมอ
ผลไม้ลดน้ำหนัก
ใช่
กินแล้วผอม
ใช่
ไม่ผอมหรอก
ไม่หอมเหรอฮะทำไมอะพี่หมอ
<laughs> ยิ่งกินยิ่งอ้วน ต้องบอกงี้ผลไม้จริงๆแล้วเขาดีนะยิ่งผลไม้เป็นลูกเป็นผลอย่างเงี้ยเขามีกากใยมีวิตามิน
ครับ อืม ครับ
ก็ดีต่อสุขภาพแหละทำให้เราสดชื่นมีวิตามินแต่ปริมาณน้ำตาลเขาก็เยอะอย่างเช่นถ้าเราเลือกเป็นทุเรียนมังคุดละมุดลำไย
โอ้โฮ ครบเลย
โอ้โห
อร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ
เบาหวานนี่ทะลุหูเลย
แล้วอะไรที่เราทานได้มั่งอะครับพี่หมอ
ต้องเป็นพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อ่า
อา บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่
ใช่ อะไรที่เบอร์รี่เบอร์รี่อ่ะ
อา
อ่าอย่างเงี้ยได้หรือเป็นพวกแอปเปิลเขียวแก้วมังกร
ครับ อา อันนี้ลูกผมทานบ่อย
อ่า อย่างนี้ทานได้
ครับ
มีกากใยสูงแล้วก็อิ่มน้ำมีน้ำเนี่ยเราจะได้สารน้ำสดชื่น
ครับ เพราะฉะนั้นว่าไม่ใช่ทุกผลไม้ที่เราจะทานแล้วมันจะดีต่อสุขภาพ
ใช่
อ๋อ บางอันมันก็หวานมากเหมือนกันนะครับ
คือถ้าเราอยากจะทานผลไม้หวานๆเช่นอยากทานทุเรียนมันหน้าทุเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้ห้ามทานนะ
ได้อยู่ใช่ไหมครับ?
แต่ให้นึกว่ามันคือขนม
อ๋อโอเค
คือเราบอกอ่ะทุเรียนนี่คือขนมอ่ะเราจะกินท้ายมื้อสักเม็ดหนึ่ง
ครับ อืม
ไม่ใช่ลูกหนึ่งนะ
ครับ
เออถ้ากินลูกหนึ่งมันก็เหมือนกินเค้กสามปอนด์อ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่อง
แหมแต่เม็ดหนึ่งมันก็ไม่ค่อยพออะพี่หมอ
อ่า
<laughs> แต่มันก็ต้องยอมเนาะ
อ่ะ
ถ้าเพื่อสุขภาพ
ก็ต้องอย่างนั้นก็ต้องอย่างนั้น
โอเค คือไม่ได้ว่าห้ามทานนะ แต่ว่าทานในปริมาณที่มันพอเหมาะพอเจาะ
ใช่ คือต้องใช้คำนี้ครับทุกอย่างในโลกใบนี้สามารถเลือกทานได้แหละ
ครับ
น้อยมากแล้วก็ทานแล้วก็ออกกำลังกายเคลื่อนไหว
อืม
อะไรที่ไม่ดีก็น้อยหน่อยห่างหน่อยอย่าบ่อยอ่าอะไรที่ดีก็กินให้มันบ่อยๆแค่นี้ชีวิตมันก็ดีแล้ว
ครับ ครับ โอเค โอเคครับ ทำตามนี้สุขภาพดีแน่นอน แต่ผมยังเหลืออีกหนึ่งโรคครับพี่หมอครับนั่นก็คือโรคเกี่ยวกับกระดูก
ครับ
แล้วก็เรื่องของข้อเข่าเสื่อมครับ
อ่าฮะ
ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องดูแลยังไงครับ?
คือต้องบอกเลยว่าเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมากแล้วตั้งแต่อายุน้อยๆแต่ก่อนเนี่ยหกเจ็ดสิบค่อยเริ่มเสื่อมแปดสิบค่อยเปลี่ยนเข่าเดี๋ยวนี้สี่สิบเสื่อมแล้ว
ครับ นี่ผมลุกนั่งนี่ก๊อบแก๊บแล้วนะพี่หมอ
หนึ่งคือน้ำหนักเยอะด้วย
อา
สองคือเรื่องการออกกำลังกายข้อเข่า
ครับ
เราก็ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยไม่ได้ออกกำลังกายมากนั่งซะเยอะอย่างเงี้ยความแข็งแรงกล้ามเนื้อก็ไม่ค่อยดีน้ำหนักเยอะอีกในปัจจุบันมันยิ่งทำให้เข่าเราเสื่อมเร็วคราวนี้ยิ่งอายุเยอะๆนี่ยิ่งไปใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงในข้อเข่าพวกนี้เราต้องใช้อาหารธรรมชาติเนี่ยเสริม
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย
ครับ
คือบางคนคิดว่าอ๋อต้องไปเข้ายิมต้องไปวิ่งไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เหรอครับ?
ไม่ซีเรียสการออกกำลังกายที่ทำให้อายุยืนเลยนะมันง่ายกว่านั้นเยอะ
คือยังไงครับ?
เดินรับแดดตอนเช้าในที่โล่งกว้าง
แค่นั้นเอง
แค่นี้แนะนำว่าโดนแดดก่อนเก้าโมงเช้า
มีไหม? โอเค
โดยส่วนใหญ่หกโมงถึงเจ็ดโมงเนี่ยกำลังสวย
ครับ
มันไม่แรงมากพอแดดไม่แรงมากเนี่ยเราก็จะสร้างได้วิตามินดีการเดินบนพื้นโลกเนี่ยกระดูกได้รับแรงกระทำจากน้ำหนักเรา
ครับ
มันจะทำให้แคลเซียมที่เรากินเข้าไปจากอาหารเนี่ยเข้าไปในกระดูก
อ่า
มันจึงแข็งแรงถ้าเรากินแคลเซียมเฉยๆโอ้เราดีมากซื้อแคลเซียมมาเสริม
ครับ ครับ
นั่งเฉยๆไม่ไปกระดูกไปเส้นเลือดเลย
ครับ <chuckles> ซึ่งไม่ดี
ซึ่งไม่ดีมันบอกไม่ไปหรอกกระดูกกระดูกอยู่เฉยๆไปทำไมไปที่อื่นดีกว่า
ครับ โอ้กลายเป็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะดีกลายเป็นไม่ดีนะ
ทุกอย่างอ่ะมันต้องผสมกันกำลังดี
ต้อง balance ดีๆครับ
ใช่แล้วต้องทำให้สม่ำเสมอ ถ้าประชุมก็คุยโทรศัพท์เดินประชุมก็ได้
อืม
อ่าหรือว่ายืนทำงานบ้างก็ได้
ครับผม
เดินขึ้นบันไดแทนขึ้นลิฟต์บ้างก็ได้
อ่า แล้วในเรื่องของกระดูกแบบเนี้ยอาหารประเภทไหนที่จะช่วยเสริมในเรื่องของการดูแลกระดูกหรือข้อเข่าเราได้ครับ
ถ้าเกี่ยวกับกระดูกเราก็ต้องพูดถึงแคลเซียม
แคลเซียมอ่า
อ่าคราวนี้แคลเซียมเนี่ยเราจะยังไม่ไปพูดถึงอาหารเสริมหรอก
ครับ
เราก็มองอาหารธรรมชาติก่อนเพราะร่างกายมนุษย์ชอบอาหารธรรมชาติคิดได้ง่ายๆก็นม
อ่ะ
อ่านมแต่ไม่ใช่ว่าเวลาพูดโอ้กินแคลเซียมกินนมวันละห้าแก้ว
คิดเหมือนกัน ครับ
อ่ามันก็เยอะเกินไปเพราะจริงนมเนี่ยเขาก็มีน้ำตาลชื่อเจ้าน้ำตาลกาแลคโตส
ด้วยเหรอฮะ
ด้วย
ต่อให้เราสั่งนมจืดเนี่ยนะพี่หมอ
นมจืดรสธรรมชาติก็มีน้ำตาลกาแลคโตสอยู่แต่มันไม่เยอะเพราะนั้นนมดีไหมดีอย่างผู้ใหญ่ที่เริ่มมีอายุมากขึ้นก็วันละสักหนึ่งแก้วไม่ใช่วันละห้าแก้วมันไม่ใช่เรื่อง
อ่าครับ อืม อาจจะเยอะไป
วันละหนึ่งแก้วรสธรรมชาติแล้วก็ไขมันแบบปกติ
อ๋อเหรออ้าวแต่ผมได้ยินมาว่าจริงๆการเลือกนมสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนมพร่องมันเนยอาจจะดีกว่าไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับ
อ่า คืออย่างนี้ครับไขมันที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยก็คือไขมันธรรมชาติจากนมจากเนื้อสัตว์คือถ้าเราไม่ได้กินสามแก้วห้าแก้วอย่างนี้โอเคเรากินหนึ่งแก้วพวกนี้เป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายสามารถทานได้แต่อย่าลืมแนะนำให้เลือกรสธรรมชาติ
ครับครับ อืม ครับ
ถ้าเป็นนมรสกล้วยหอมรสแคนตาล
สตูรอเบอรี่
ป สตรอเบอรี่มันไม่ใช่นมมันคือขนมหวานมันคือน้ำหวานครับ
เอาอีกแล้วนะพี่หมอที่บ้านผมมีแต่นมช็อกโกแลตน่ะ
นะ อร่อย
และไอ้พวกเนี่ยบางทีราคาสูงด้วยแต่เราก็สู้นะ
อ่าใช่
เพราะว่ามันอร่อย
ไม่ต้องคิดอะไรมากกินแล้วโอ้หวานมีความสุข
ถึงว่าเวลาทานทุกครั้งรู้สึกดีดจังเลยนะ <laughs> ก็คือเหมือนมันกระชุ่มกระชวยไปหมดแต่ไม่ดีนะครับตรงนี้
เออได้หนักเลย ใช่ ใช่จะกินก็ให้คิดว่ามันเป็นขนมหวานอย่างนี้อ่าเราก็จะเข้าใจแล้วว่า
อืม
เรากินน้อยหน่อยแล้วถ้ากินพวกอะไรหวานๆให้ไปกินท้ายสุดของมื้ออาหาร
ครับ โอเคครับ
เพราะว่ามันจะดูดซึมได้น้อยลงเพราะว่าเรากินอาหารที่เป็นธรรมชาติมาก่อนแล้ว
อืม ของดีเต็มๆอัดไปเต็มก่อน
ใช่ไม่ว่าจะเป็นพืชผักตักใยผักใบเขียว
ครับ
หรือว่าเนื้อสัตว์โปรตีนจากธรรมชาติพวกนี้มันจะขวางน้ำตาลเอาไว้เพราะนั้นอะไรหวานๆขนมหรือผลไม้หวานมากๆหลังสุดมื้ออาหารก็เดี๋ยวจะมีภารกิจให้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความรู้ของคุณโบเนี่ย
ครับ ครับ
โหแน่นโอ้รับรองเลยมันรุ่มร้อนอยากจะอยาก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 ใช้ความรู้นี่อยากใช้ความรู้ไปช้อปปิ้งโดยใช้งบ
<laughs> ไม่รู้ตกหล่นไปตรงไหนบ้างเนี่ยตอนเนี้ย
หนึ่งพัน บาท
โอ้โหพันเดียวเหรอพี่หมอ
เอ้ยเดี๋ยวนี้พันหนึ่งก็ใช้กันทั้งเดือน
เอาก็ได้ก็ได้หนึ่งพันก็หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันบาทอ่าเพื่อแบบเป็นของที่แบบดีต่อคุณแม่ของเรา
โอเค
อ่า
เรียกว่าเป็น healthy set เลยอ่า
อ่ะกินแล้วแบบอายุยืนทันทีเลย
โอเคผมรับภารกิจพี่หมอครับเพราะผมฟังพี่หมอมาขนาดนี้แล้วผมว่าตอนนี้ผมน่าจะมีข้อมูลเยอะคือถ้าไม่รีบซื้อตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวลืมผมพร้อมเลย
ไป โอเค ได้ครับ
งั้นไปได้เลยใช่ไหมพี่หมอเอาไปลุยกันครับผม
ลุยเลย
บอกเลยว่าพร้อมมาก ๆ ผมชอบให้คนมาท้าทายผมอยู่แล้ว ยิ่งเห็นของน่าช็อปแบบนี้เนี่ยเลือดนักช้อปปิ้งมันร้อนไปหมดนะครับ กับภารกิจช็อป Healthy Set ของขวัญสำหรับแม่ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวทำให้ดูว่าจะรอดหรือจะร่วงแต่ลืมอุปกรณ์นิดนึงนิดนึง ต้องมีรถเข็นด้วยเพราะว่าของเราเยอะ โอ้ น่าทานจังเลย ของดีของสด เอาละครับ ทุกคนครับอย่างแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือข้าวนั่นเอง ข้าวที่เราจะเลือกซื้อเนี่ยอย่างที่หมอท็อปได้บอกไว้นะครับ เราต้องเลือกซื้อ carb ที่เป็น carb เชิงซ้อน ก็คือเป็นพวกข้าวกล้องนี่แหละ มันจะมีกากใยทำให้ดีต่อสุขภาพ ไม่ใช่ว่าร่างกายย่อยมาได้น้ำตาลไปเยอะ ตรงนี้ดีมากๆ ผมเลือกนี่เลยครับผมนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของโลตัสครับผมนี่ได้แล้ว เรียบร้อย ได้มาหนึ่งแล้ว แม่ผมต้องสุขภาพดีแน่นอนอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อ โอ้โหนี่แหละครับต่อไปเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนทานอาหารรสจัดจ้าน เพราะฉะนั้นเวลากินอะไรต้องปรุงจัดเต็ม แต่จัดเต็มมากก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาเลือกเครื่องปรุงกันหน่อยนะครับ เครื่องปรุงที่จะเลือกเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องปรุงที่ลดโซเดียมมาแล้ว ผมเลือกนี่เลยครับผมนี่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ มีการลดโซเดียมไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ดีต่อสุขภาพของแม่ผมแน่นอนกินแล้วถือว่าเป็นอาหารคลีนได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมมาก แล้วนี่เขามีราคาพิเศษอยู่ด้วย มาที่นี่ของเขาลดกันแบบดีมากๆครับ ไปต่อไปไปหาน้ำมันกันต่อดีกว่าจำได้หมอท็อปเขาบอกไว้แล้วนะครับ ว่าน้ำมันเนี่ยต้องเป็นน้ำมันแบบไขมันไม่อิ่มตัวถึงจะดีเออไขมันไม่อิ่มตัวไม่อิ่มตัวนี่เลยดีกว่าผมขอเรื่องนี้ครับ น้ำมันคาโนล่าครับ เป็นแบบไขมันไม่อิ่มตัวดีกับสุขภาพ แน่นอนครับผม ทีนี้จะผัดจะทอดของดีครับไป ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไง ไปกันต่อ ละลานตาไปหมด ต้องบอกว่าแม่ผมเนี่ยก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปคือเป็นผู้หญิงหวาน ทานอะไรเนี่ยหวานร้อยหมดหวานจนน่ากลัว ไม่ได้และต้องดูแลสุขภาพคุณแม่ผมให้มากกว่านี้ ถ้าอยากหวานนะ ผมมีตัวช่วยครับ นี่เลยครับผม นี่คือเป็นสตีเวียนะครับ หรือว่าเป็นสารสกัดจากหญ้าหวานนั่นเอง อันนี้เนี่ยให้คุณแม่ผมสามารถไปทานกับกาแฟทานกับชา รับรองเลยว่าอยากหวานขนาดไหนก็ยังดีต่อสุขภาพนะจ๊ะนี่ เออแต่ก็ไม่รู้ว่าที่หยิบมาเนี่ยมันจะเกิน หนึ่งพัน หรือยังนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรของยังไม่ครบ ยังไงก็ต้องไปต่อ ไปครับผม มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ได้เวลาดูแลสุขภาพแม่ผมกันต่อนะครับ อายุขนาดนี้เนี่ยเราต้องดูแลในเรื่องของกระดูกและก็ข้อเข่าทุกข้อเลยทีเดียว ผมจะมาเลือกหาแคลเซียมให้กับคุณแม่ผมครับ นี่เลยครับได้แล้วผมได้มาเป็นนมอัลมอนด์นะครับเพิ่มแคลเซียมให้กับคุณแม่ผม ดีตรงที่ได้ตรานะครับสินค้าคุณภาพอีกด้วย และที่สำคัญคือราคาพิเศษอีกด้วยครับ สุดยอดไปไปเพิ่มแคลเซียมให้กับแม่ผมกันต่อดีกว่า ลุยต่อครับ นี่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 เลยนมตราหมีครับผมนี่คือสูตร original เลยนะครับ เพิ่มแคลเซียมให้กับคุณแม่ครับ นี่ ได้นมแล้วนะครับ แต่อีกอย่างที่คุณแม่ผมชอบก็คือขนมปังนั่นเองต้องหาขนมปังสุขภาพเพื่อคุณแม่ผมด้วยไปหาขนมปังกันดีกว่า นี่แหละครับขนมปังที่ผมจะซื้อให้กับคุณแม่ผมนะครับ นี่ฟาร์มเฮาส์รอยัลนะครับขนมปังธัญพืชดีกับสุขภาพแม่ผมแน่นอน นี่ของดีของดี เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาผักผลไม้ให้กับแม่ผมหน่อยดีกว่าไปครับ อย่างที่หมอท็อปบอกนะครับผักผลไม้เนี่ยก็ต้องเลือกที่มีแคลเซียมแล้วก็น้ำตาลน้อย พวกผักเนี่ยก็จะเป็นพวกตำลึงเป็นคะน้าอะไรแบบนี้ ถ้าผลไม้ก็ต้องเป็นพวกแอปเปิลเขียวเป็นกีวีเป็นแก้วมังกรงั้นเราหาแก้วมังกรก่อนเลยดีกว่า รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้ด้วยนะครับอ๋อนี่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 เกือบไม่เห็นแล้วนี่แก้วมังกรหนึ่งอย่างเอาไปให้คุณแม่ ดีต่อสุขภาพและน้ำตาลน้อยด้วย ผมว่าเราไปหากีวีกันดีกว่านู่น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 กีวีกีวีกีวีเราเจอกีวีแล้ว โอ้ลูกไม่แพงด้วย จัดไปสองลูกเดียวดีกว่า เดี๋ยวเงินไม่พอ ผมแถมนี่ด้วยดีกว่าบลูเบอรี่ครับ อันนี้ดีกับสุขภาพด้วยนะครับอ่ะได้ของครบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปคิดเงินดีกว่า ว่าจะรอดหรือจะร่วง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช็อปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเกินงบ หนึ่งพัน บาทหรือเปล่า เออก่อนอื่นขอถุงรักโลกด้วยนะครับ
ลูกค้ามีสมาชิก My Lotus ไหมคะ
มีแน่นอนสิครับ หกร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ หรือไม่เอากีวีดีนะ ลูกเดียวดีกว่า เดี๋ยวเงินไม่พอ เจ็ดร้อยเก้าสิบหกแล้ว เหลืออีกสามชิ้นครับ ทุกคนทั้งหมดคือ เก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า สำเร็จครับผม เป็นไงแล้ว หนึ่งพัน บาทไม่เกิน คุณผู้ชมครับ เป็นไงฮะ ภารกิจของผมสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ขอฝากคุณผู้ชมไว้ก่อนนะว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยจะมาช็อปที่โลตัสเนี่ยแนะนำให้สมัครสมาชิกไว้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อช็อปสินค้าแล้ว คุณจะได้ point มาเอา point นี่แหละมาเป็นส่วนลดในการช็อปครั้งต่อไป ต้องสมัครนะ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ ส่วนกิจกรรมหรือว่าภารกิจของผมนะครับกับการช็อป Healthy Set ของขวัญสำหรับแม่ ด้วยงบ หนึ่งพัน บาท ผมทำสำเร็จครับผม เดี๋ยวผมเอาของเหล่านี้นะครับไปอวดคุณหมอก่อนดีกว่า แล้วเรายังมีคำถามจากทางบ้านด้วยนะครับ มาให้คุณหมอเนี่ยได้ช่วยแนะนำในช่วง คิว แอนด์ เอ ไปเจอคุณหมอได้เลยครับ พี่หมอครับผมช็อปมาเรียบร้อยไม่เกิน หนึ่งพัน บาทด้วยครับผม
สุดยอดสุดยอด
<laughs> จริงๆก็ทำได้นะ หนึ่งพันได้เยอะอยู่
ได้อยู่
แต่ตอนนี้ได้เวลา คิว แอนด์ เอ แล้วครับพี่หมอครับ เรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาฝากถึงพี่หมอเยอะมากแต่คำถามแรกขอเป็นคำถามของผมเองได้ไหมฮะพี่หมอ
ครับผม โอเค ได้เลย
คือผมพยายามกระตุ้นว่าแม่ต้องกินนมนะ นมวัวต้องกินแม่ผมบอกว่านมวัวกินมากไม่ดี กินมากเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งเถียงเท่าไหร่ก็ไม่มีทางชนะแม่ผมเลยครับ อันนี้เรื่องจริงไหมครับพี่หมอ
ก็ต้องบอกตามความจริงนะฮะว่าไม่จริงครับ
อ่า ไม่จริงนะ
มันเป็นความเชื่อมากกว่าเรื่องของนมวัวแล้วเป็นมะเร็งอย่างอื่นน่ากลัวกว่าเยอะ
ครับ ใช่ว่ากินได้อาจจะปริมาณต้องพอดี
อ่าก็วันละแก้วอย่างที่เคยบอก
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องเป็นรสธรรมชาติแล้วก็มีไขมันตามปกติแบบนี้ดีต่อสุขภาพฮอร์โมนดีระบบเผาผลาญดีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป
ครับ กินยันอายุมากๆก็ไม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเพิ่มยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่มีอย่างอื่นน่ากลัวกว่าบอกแล้ว
โอเคโอเค
เช่นแบบที่เรากินเป็นประจำอะน้ำตาลของหวานๆนั่นแหละไอตัวนี้แหละเซลล์อักเสบมะเร็งเกิดจากเซลล์อักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
เพราะฉะนั้นเรากินน้ำตาลเยอะๆกินอาหารผ่านกระบวนการเยอะๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าร่างกายเริ่มรักษาไม่ไหวแล้วจึงเกิดมะเร็งขึ้นมาแต่ว่าต้องคอยสังเกตคุณแม่นิดนึงนะเวลาดื่มนมเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ดื่มแล้วท้องเสียหรือเปล่าเพราะคนเอเชียเนี่ยมีอาการอย่างนี้เยอะเหมือนกันดื่มนมแล้วท้องเสีย
อ่า ครับ
เพราะว่าแพ้แลคโตส
อ๋อ
อ่าต้องเลือกแบบ free lactose หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นนมพืชไม่ว่าจะเป็นนมแอลมอนด์หรือนมถั่วเหลืองอย่างเงี้ยก็เป็นทางเลือก
โอเค นี่ไงผมซื้อนมอัลมอนด์มาด้วยถือว่าถูกต้องแต่ว่ากับสิ่งที่คิดว่าดื่มนมวัวมากๆจะเป็นมะเร็งไหมอันนี้ไม่จริงครับ
โอ้
คำถามที่สองครับพี่หมอครับ
อืม
ทานไข่ไก่มากๆทำให้แผลเนี่ยไม่หายและแผลเป็นจนูนจริงหรือเปล่าครับ
โอ้โหอันนี้คลาสสิกนี่มันเป็นความเชื่อจากโบราณโบราณเลยฮะ
ใช่ ใครก็บอกผมสมัยเด็กๆจริงใช่ไหม
แน่นอนครับไม่จริงครับผม
อ้าวไม่จริงเหรอครับ
ไม่จริงครับคือต้องบอกงี้เวลาผมผ่าตัดเนี่ยผมจะบอกคนไข้เลยว่ากลับบ้านไปเนี่ยอย่าลืมกินไข่นะ
เอา
เพราะว่าจะได้มีโปรตีน
อ๋อเหรอครับ
ไปเสริมสร้างทำให้แผลมันหายเร็วไม่กินไข่แผลก็ไม่หายดีดี
แล้วทำไมเขาเชื่อกันแบบนั้นนะพี่หมอพี่หมอพอจะรู้สาเหตุไหมครับ
แหมความเชื่อคือความเชื่อแต่ถามว่าสาเหตุของการเป็นแผลเป็นมีไหมมีส่วนใหญ่ก็เป็นกรรมพันธุ์
ครับ
ถ้าผิวดำผิวสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผลเป็นมากกว่าหรือบางทีเนี่ยภูมิคุ้มกันเราไม่ดีเป็นเบาหวานเสร็จแล้วมีแผลติดเชื้อไอ้แบบนี้แผลก็มักจะเป็นแผลเป็น
อืม อ๋อครับ ครับ อืมเข้าใจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับข้อสงสัยนะครับที่บอกว่าทานไข่ไก่เยอะๆจะทำให้แผลเนี่ยไม่หายและแผลเป็นนูนเรื่องนี้ไม่จริงครับ คำถามข้อต่อไปนะครับพี่หมอครับมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาว่าคุณแม่เขาเนี่ยเป็นคนเบื่ออาหารทานอะไรก็แบบไม่เฮาเจ๊เลยกินน้อยมากๆเขาอยากให้คุณแม่ทานอาหารเยอะๆแบบนี้เขาจะสามารถใช้ผงชูรสเนี่ยเป็นตัวช่วยให้คุณแม่ทานอาหารเยอะๆได้ไหมครับพี่หมอ
อืม <laughs> ครับ คือถ้าสำหรับผงชูรสเนี่ยถ้ามันเยอะไปเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะอะไรเยอะไปมันก็ไม่ดีแต่ถามว่านิดหน่อยพอได้ไหมก็พอได้แต่ถ้าเป็นไปได้มีทางเลือกเนี่ยพยายามใช้ของที่มาจากธรรมชาติโดยเฉพาะพวกสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีรสชาติไง
ใช่ครับ อืม
มะนาวมะกรูดพริกไทยเกลือชมพูนิดหน่อยตัดรสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้รสชาติอาหารจากธรรมชาติอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ทานอาหารธรรมชาติที่แท้จริงมากกว่าเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ดีที่สุดอ่ะ
จากคำถามที่ถามว่าจะทำยังไงให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกว่าเจริญอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับคำแนะนำก็คือใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยสามารถใช้ผงชูรสได้แต่ต้องเป็นปริมาณที่น้อยจริงๆครับผม มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ เกรงใจจังเลยเป็นคำถามของผมเองอีกแล้วนะครับพี่หมอครับ <laughs> ก็คือผมเนี่ยไม่ได้มีเวลาในการไปเลือกซื้อของได้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะเข้าใจ
บางทีเวลาไปเลือกวัตถุดิบสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็จะเลือกวัตถุดิบแช่แข็งมาไว้ที่บ้าน ซึ่งตอนนี้มีเยอะแยะมากมาย
อือฮึ แน่นๆ
กังวลว่าในเรื่องของสารอาหารเนี่ยมันจะได้ครบถ้วนไหมครับพี่หมอครับ
คือต้องบอกงี้ฮะว่าถ้าเราเลือกได้เนาะเราเลือกอาหารสดก่อนอาหารแช่แข็งอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเขามีความสดใหม่วิตามินอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหลืออยู่เต็มที่อยู่แล้ว
จริงครับ
เพราะถ้าผ่านการแช่แข็งเนี่ยมันผ่านระยะเวลาเอยผ่านความร้อนบ้างความเย็นบ้างมันก็จะเสียหายไปบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเราเลือกผู้ผลิตที่ดีได้มาตรฐานหีบห่อดีแล้วเขาทำมานานก็คือดูมีมาตรฐานเนี่ยมันก็จะพอใช้ได้
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ควรจะกินเป็นหลัก เราก็เลือกอาหารสดก่อนนั่นเอง แล้วก็พยายามเลือกอาหารแช่แข็งที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งเท่าไหร่ เช่นแบบพวกเป็นเนื้อสด แต่ว่าอย่าไปเลือกที่แบบชุบแป้งทอด แบบนั้นเนี่ยมันผ่านกระบวนการเยอะ แล้วมันก็มีพวกแป้งหรือว่าพวกอะไรที่ก็ตามที่มันทำให้ร่างกายเราเกิดอักเสบง่าย
ครับผม จริงๆ คือทานได้นะครับ แต่ให้ดีต้องเลือกของสดก่อน แล้วให้อาหารแช่แข็งเป็นช้อยหลังๆนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับเราได้ข้อมูลดีๆจากพี่หมอท็อปไปเยอะมากๆ เชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับมีคำถามมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ได้ใต้คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับหรือว่าทุกๆช่องทางของทาง Lotus ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่หมอท็อปมากๆเลยครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ อี พี หน้านะครับกับสุขภาพดีกับ Lotus by หมอท็อป อี พี หน้าจะว่าด้วยเรื่องอะไรรอติดตามได้เลยนะครับ วันนี้โบกับหมอท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ